เดี๋ยว
เปิดรายการผม หนึ่ง สอง
สาม
สาม สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> ตอนนี้พวกเราอยู่กับรายการ
ยังไม่ได้อัดเนี่ย
อัดแล้ว
อัดแล้ว รายการเนี่ย รายการ
รายการ เอาไหม เอาไหม พร้อมนะ
โอ้ ก็นั่นแหละ ก็เร็วๆ นี่แหละ
เออ
อยู่หลัง
เอาอันนี้ไปตัดต้นเลย ตอนนี้เราอยู่รายการไปกับลุงครับ เอาไปดูหน้าลุงก่อนครับ ไปดูหน้าลุงก่อนครับ นี่ลุงขับรถครับ ไปกับลุงของจริงครับ
ลุงพาไป
ลุงพาไปครับ ลุงพาไป วันนี้ภารกิจของเราคือ
ไปไหน
ไปที่ไหนเนี่ยตอดบอกมา
จับไก่ จับกบ จับปลา หาผักหาอะไรกิน
สรุปง่ายๆ คือ ไปหาของกินบ้านเขาเอามาเป็นของบ้านเราครับ
อยู่ซื่อๆ บ่ได้
เออ
เอามาเหาะไว้ เดี๋ยวไม่ตายอึด
อ้าว เดี๋ยวมาเจอกันนะครับ เดี๋ยวถึงที่หมาย เดี๋ยวมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับ กับรายการไปกับลุงครับ
ไงพอๆ กับคนเลย
ดีแล้ว
นะ ทีมงานนะ ทีมงานไล่ครับนะ
เป็นยัง
เรือเด้ ผู้ลงกลาง
โอ้ เรือเจ๊ โอ้ เนี่ยเนาะ
เฮ้ย ลุงเอ้ย
พอแล้ว พอแล้ว มาพอแล้ว
กับอีกคนนึง
คนแบกเรือ
เนี่ย ครูโจ้เห็นเหรอ มาเก่ง
ลงสระครับ
ใส่พวกลูกเสือมาว่า
คนแบกเนี่ย เคยเห็นคนแบกเนี่ย
อ้าว คือได้เอาเรือลง เป็นนั่งใด
มันลึกเนี่ย
บ่แล้วมันอยู่กลางบ้าน บ้านบ่ฮอดเด้ ผู้หนึ่งอยู่กลาง
ลงแห่ครับ เอ๊ะ มีคำถามหยังเกี่ยวกับแห่ปะ
เอามีเนี่ย เดี๋ยวจะไปบ้านแห เดี๋ยวมีคำถามเกี่ยวกับแห
ว่า
แหอะไรพ่อชอบอะนะ หัวแหหยังพี่เจี๊ยบ แหอะไรพ่อชอบ เออ
แหหยัง
แหอีมี
โอ้
แหอีมี
โอ้ พ่อมัก 18 19 บวกนะ ไปแล้วครับ
พี่อัน เขาเอาเข้าศอกยังไงนะ พี่เจ
เข้าศอกให้ยัง
โอ้ ผมว่านี่
โอ้ หว่านแหบ่เป็นนะ อ้าว หว่านมึงดู แตกบ่ ทันละ
หว่านแหบ่เป็น
โอ้ย
เออ
เอาเทได้เลย
งั้นนะ ของแท้
เอาจับไว้ จับเอา
หัดหว่านแหครับ
จับไว้พอดีนี่แหละ เอา กำเอานี่
กำเลย
กำเลย กำไว้
นี่
กระแบงนี่ ใส่ตัวนี้ก็ใส่ศอกไป ใส่ศอก
แบงใส่ศอก ปั๊บ
เออ กระแบง เออ เอามือละแบงเอาบ้างสิ เออ เออ นั่นแหละ กระแบงที่เครื่องๆ กันหรอก กำไว้ เอา พ่อ
บ่แตกครับ
ตัวนี้เอามาใส่นี่ไว้
เอามาใส่มือเจ๊
นี่นะครับ
ไม่ ปล่อย ปล่อยมัน
สระเอ โยนเข้าไปเท่านี้
เออ นั่น เออ เอามือจับไป แล้วก็จี้ไปให้มัน เออ ของกว้างบ้านนี่ก็วบไปโลดบ้าน
นี่เจ๊
นั่น
ลอง
เอ้า มึงนี่แตกมาไว้อีกนะ
อ่ะ ลอง
ไหมเด้อ
มันยังบ่มีตอดอก
นี่เจ๊
เออ
เดี๋ยว เดี๋ยว พวกกันนะ
โอ้ บ่แตกจักหน่อยครับ โอ้
มาเนี่ยบ่แตก มาเนี่ยบ่เป็น
เป็นจั่งใด มันคือเป็นซั่น เบิ่งมืออาชีพ อ่ะ
เออ
เออ โอ้ นี่เฮ็ดเป็นนะ ทางนี้มานะ
ลึกปะเนี่ย
เห็น แต่มันบ่แตก
หว่านทางซ้าย
หว่านไหนเดี๋ยวบ่แตก
หว่านออกเรือทางซ้ายดิ จวดไปเลย ไปผมว่าหัวกะโหลกขางกลางๆ ไปหั่น ปลาขาว คุยล่ำ
อ่ะ เบิ่งครับ เบิ่งครับ ปลาอยู่ในนี่แหละครับ แต่คนเอาบ่ได้ ปลาอยู่ในสระ ได้บ่ ได้บ่ ลึกปานนั้นเต้ เจ๊ ลึกปานนั้นเต้
เรียนเด้อ เรียนเด้อ เรียนมาเลย
ถ่ายเด้อ อยากอายเพิ่น
เอา เอา ไปแล้ว โอ้โห แตก แตกอยู่ แตกอยู่ แต่หาบ่ดี
นี่มันใหญ่โพด
โอ้ ได้ตัวหนึ่งแล้วนะครับ
ได้แล้ว ได้แล้ว ปลานิลนะ ปลานิลใหญ่ กางมือสู้ดิ กางมือสู้ดิ
เอา ไง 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 เอาใส่ของนี้
ใส่ของ ใส่ของ โอ้ ได้ เออ
ของนี้
ได้ โอ้
โอ้
ตะวันนะ
จุ่มเด้อ
ได้เลยตะวัน
โอ้ย ไป ไป ไป
ไป ไป ไป กลับ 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 พอ โอ้ คัก คัก
โอ้ ครับ มีผู้ลงน้ำบ่ได้
พอดีโตจังลุงนะ
ลงบ่ได้
ลุงพามาอีหลีมื้อนี้ ลุงบ่ได้ลง
โอ้ ได้ปลาครับ ปลาหยังซั่นนะ
ปลายี่สกครับ
ปลายี่สก ปลายี่สก
โอ้ แน่นอน แน่นอน
พายเรือมา
คนมันเฮ็ดจังได๋ก็มัน
บ่ถึงออกมาแล้ว
<laughs> นั่นล่ะ มาแล้วครับ มาแล้วครับ ทำงานแล้วครับ
จักโลนะ จักโลนะ
พอได้ตำน้ำพริก
โอ้ ตำพริก
พอได้แจ่วแล้ว
เออ พอได้แจ่ว
ฮะ จักโลนะ
มาส่งไหม มาไปดิ แม่งมันบ่ฮอตง่ายดอกมื้อนี้
ประมาณ 3 โลได้อยู่ เอาของมันมาใส่
โอ้ย มันขึ้นน้ำก่อน โอ้ พอได้อุ้มเหรอ
แน่นอน แน่นอน
อุ้มปลาบักมิกเลย
มา เอาไม้มา
จะ 2 โลได้บ่
2 โลกว่า 3 โลนะ
สองครึ่ง 3 โลเนี่ย โอ้ เดี๋ยวค่อยมาเช็คน้ำหนักกันนะครับว่าเท่าไหร่
จักโลนะ เอ้า
โอ้โห สามอยู่
โอ้ตัวพวกแกเลยครับ3 โลขึ้นครับ
กลับ
กลับแล้วพอแล้ว
มาแล้ว
เดี๋ยวเอาปลากันด้วย
เอาคือผ่านหนึ่งทีนะ
ห้องเรือปลาหรือปลาเรือข้องครับเบิ่งครับ
โอ้ลุงออดเอาปลาใส่ข้อง โอ้ยไม่ใช่อยู่นะ
โอ้แน่นอน
โอ้กระเตะ
โอ้ข้องมาแล้วข้องใหม่อะ
ลุงอันได้ล่าจังนะ โอ้ ว้าอยู่บนบกกันอย่างวานนะใจมันมักเว้ย
ได้กินรถแล้ว
เออ ลงน้ำบ่ได้ครับ บัส หากินยังไงครับมานี่ครับ หากินกับบ้านนี่แหละเก็บมักทั่ว ไปเบิ่งกบครับ กบปะ
อบ
หากินน้ำบ้านครับวันนี้ครับหากินน้ำสระน้ำบ้าน สวัสดีครับ โอ้เบิ่งกบครับ
ใหญ่แล้ว
เจ้ามาปล่อยไปจากตัวอย่างแต่ว่า
หาแนวกินนะ ไม่ต้องไปไกลครับ
ไม่ต้องไปไกลครับปลูกไว้กินเอง
ปลูกไว้กินเองซิ คือ
ยาครับบ่ได้ซีดครับ บ่มียาจักเม็ด
ไม่มียาจักเม็ด มักยังก็
โมโม
โม
เมา เคยเห็นบ่อันที่แนวเขาเอาไปหมักเบียร์นะ นี่เด้เมาเลยเด้โมโม
ฮะ
หมัก โม
สาธิตวิธีการกินบักเมา
เดี๋ยว
ให้แซ่บนะกินบ่จะติไปใส่หน่อยได้กรอบจังซี่เด้อ
โอ้หวานแท้ด้วยกันเลยดำๆ
ตบเขาเลย
ตบพักเลย เอาลองกินมักเขียวๆนั้นเบิ่งนะ
ฮะ
มักเขียวๆนะ
โอ้มักเขียวๆกินบ่ได้เหีย
ต้ม
แซ่บแซ่บแซ่บบ้านเด้
แซ่บแซ่บ
นกกินบ่เหรอ
บ่ยัง
มักยมยังได้กับมักเมายังงั้นซะ
นกกินบ่
ฮะ
นก
กินตัว มาเด้อบริษัทเบียร์ได้สนใจอ่ะ มีเป็นไร่
เอาเข้าไปเฮ็ดเบียร์ดิ
บ่ได้ยิน
ไว
บ่ได้ยินไวน์โมลติอันนี้เหรอ
อืม
ง้อผมกินเล่นซื้อครับยาย ผมบ่เคยเห็น
เอามากินเล่นกันสิเหรอ
บ้านผมบ่มี
เคยเห็นหรอ นึกว่า เจอพอกินไป กบ ปลาไงเนี่ย ปลาเนี่ยเกาะนั่นเออนะ
ไอ้ที่ชอบ
ปลา เป็นแต่กินไหม
สลองสลอง แม่
ปลาครับ
ลาบครับลาบ
เป็นลาบเป็ด
ลาบปลาใหญ่ ลาบปลา
ครับ ฮะ เป็นยัง
คั่วตัวคนที่คั่วคั่วเป
โอ้ อันนี้เมนูยัง
ลาบปลาครับ
พริกกันไหม
แซ่บอยู่ไหน ใส่ซอสเดี๋ยวใส่ลาย
เป็นไงรสชาติ
โอ้ยครับเลย
กินผู้เดียว